สวัสดีทุกคน Welcome to my world กับเบสบอลอีกแล้ว เบสบอลอีกเช่นเคยนะฮะ เบสบอล วันนี้มีคอนเทนต์มาฝากทุกคน จะโดดลงไปแล้วกัน โอเค ถือว่าใช้ได้อยู่ เฮ้ย PVP PVP and นายจะไปไหนอ่ะ นายจะไปไหน อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาสวยดีอย่างงี้ สวยดีอย่างงี้ สวยดีอย่างงี้ อ้าว อย่างนี้ดีกว่า วันนี้จะมาเล่น ดาบไม้1วัน จะไม่เปลี่ยนด้วย ดาบไม้1วันไปเลย แล้วก็ล่วง สุดยอด วันนี้เราจะมา พวกนายเห็นนี่ไหม ดาบไม้ ใช่ จะไปเล่นกัน1วัน ข้างหน้ามีสีแดง สีแดงอยู่ สีแดงยังไง สีแดง ลาก่อน อุ้ย อุ้ย สีแดงแตก อุ้ย สีแดงแตก อุ้ย หวานเจี๊ยบ อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบดิครับ อุ้ย ลาก่อน บ๊ายบาย รักนะจุ๊บจุ๊บ อุ้ย แม่ เลือดไม่พอ ตามนะครับท่านผู้ชม มาครับ มาครับ สีเหลือง สีเหลือง นายจะไปไหน Where are you Where are you Yellow man Yellow อ้าว อะไรวะเนี่ย อันนี้แล้ว นายตายแล้วนะพวก นายเสียฉันแน่ ยอมรับต่อชะตากรรมเถอะนายอะ ชะตากรรมโลกของนาย และฉันก็ตาย อะไรวะเนี่ย โอ้ เปิดกล่องไม่ได้ด้วย นายอยู่ไหนกันน่ะ โอ้ นู่น เจอแล้ว นายอยู่นู่นเองเหรอ นายไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ มานี่เร็วนาย โอ้ย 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 เกือบ เกือบ โอ้โห ดาบสู้ไม่ได้ แม่งเอ้ย ไดมอนด์8ชิ้น ดูสิใครมา นายมาทำอะไร อุ้ย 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 โอ้โห Goodbye โอ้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  สีเขียวมาแล้ว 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 มาเลยน้องชาย ข้ารออยู่นาย Come on man นายลงมาเลย มาสิจ้าน้องชาย พี่จะ เล่นอะไรอ่ะ อ๋อ ฉันจะเกตูดนะให้ไม่ใช่ นายรออะไร มาไล่ อะไรวะ แหมนลงมาเลยแหมนเร็วแหมน เอ้า เอาเอาเอา อะไรวะ เตียงแตก what the fuck what the fuck what my bed is หายไปแล้ว ตอนไหนวะ ไม่มีอะไรจะเสีย ลาก่อน